คุยกันวันเสาร์ช่วง saturdaytalk
สนับสนุนโดยกรมการค้าต่างประเทศ Saturday Talk วันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับหลอดแก้วกลายร่างเป็นโคมไฟสุดหรูอยู่ตรงนี้นะคะ แบรนด์ว่าบูรยาค่ะ เป็นโคมไฟ handmade ฝีมือของคนช่างคิดช่างประดิษฐ์ที่รักแก้วเป็นชีวิตจิตใจ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับนาวาอากาศเอกถากรอนุรักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์
<laughs> ครับ
อาจารย์คะเขาบอกว่ารักแก้วเป็นชีวิตจิตใจทำไมหลงไหลเสน่ห์แก้วของความเป็นแก้วคะ
น่าจะเป็นที่ความใสของมันนะครับ
อืม
แล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าแก้วมันมี หลากหลายชนิดมาก
ค่ะ
แล้วแต่วิธีการใช้วิธีการเลือกใช้
อืม
แล้วเขาผลิตมาเพื่อให้ใช้แบบไหน
ก็คือต่างกัน
ต่างกันมาก
ที่อาจารย์ใช้อยู่มีหลอดแก้วเป็นกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างคะ
ที่ผมใช้นี่มันเป็นของที่เหลือจากอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมเกี่ยวกับ
อุตสาหกรรมการผลิต หลอดยาหลอดน้ำหอม หลอดทดลองนะซึ่งใช้แก้วเกรดสูงมาก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาก็ค่อนข้างบางนะ
อืม
แต่ว่าความที่มันแข็งได้เพราะว่า รูปร่างหุ่นของมันเห็นไหมครับคอดไปคอดมาเนี่ยเหมือนกับ มันจะทำให้ยิ่งแข็งเข้าไปใหญ่ในลักษณะของในทางกลศาสตร์โครงสร้างของมัน
อืม ค่ะ อ่าฮะหลอดแก้วที่ว่านี่เราเห็นอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรบ้างนะคะยาการที่มันเป็นหลอดต่างๆอยู่อย่างเงี้ย เราก็เห็นอยู่แค่นั้นแต่อาจารย์สามารถเอามาต่อยอดได้เอามาแปลงเป็นสินค้าอย่างที่เห็นได้
อืม อื ม อืม
แนวคิดนี้ริเริ่มมายังไงคะอาจารย์
จากการที่ของเราเนี้ยอย่างที่บอกว่าเขาต้องทิ้งเนื่องจาก
อืม
ขั้นตอนการผลิตเนี่ยนี่หัวหลอดแรก
ค่ะ
นะครับหลอดสุดท้ายก็
อัน แบบนี้ค่ะ
แบบนี้ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยมีประมาณ40กว่าเบอร์ แล้วลูกค้าเวลาเขาสั่งทางโรงงานเนี่ย เขาจะเลือกไซส์กัน
ค่ะ
นะความแม่นยำก็สูงมากในการเลือกไซส์เสร็จแล้ว
อืม
เราได้ผลผลิต วัตถุดิบที่เขาทิ้งเนี่ย ก็จะหลากหลายตามไปด้วย
เดี๋ยวกันนะอันนี้ที่เขาทิ้งอาจารย์กำลังจะบอกว่านี่คือขยะ
ใช่ครับเป็นขยะ
อ่าฮะ แล้วเรานำขยะมา
ขยะอุตสาหกรรมด้วย
อืม
นะฮะแต่เป็นขยะชั้นดีเนื่องจากที่บอก
ตัววัสดุวัตถุดิบตัวนี้ดี
ความใส ความแข็ง
ค่ะแต่เขา
คุณภาพ
ใช้กับอุตสาหกรรมเขาไม่ได้ละเขาก็เลยทิ้งจึงเป็นขยะอุตสาหกรรมอย่างที่บอก
ไม่ได้แล้วครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นของที่มีคุณภาพอยู่แต่อาจารย์เอาขยะอุตสาหกรรมนั้นมาเขาเรียกว่าอะไรคะหมุนเวียนใช้ใหม่ อันนี้เขาเรียกว่า
จริงๆ บางคนก็เรียก reuse recycle อะไรจริงๆ
วิธีการคือ ซึ่งเรารู้จักกันค่ะ
ตอนนี้เขาในทางค่อนข้างจะวิชาการก็คือ upcycling นะครับ
คืออะไรคะอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึง
คือการเอา วัตถุดิบที่เขามีอยู่เนี่ยมาใช้อย่างนั้นตรงๆเลย ไม่มีการเป่าใหม่หลอมใหม่หรือว่าจับหักตัดไม่มี
อืม ไม่มีดัดแปลงค่ะ
มายังไงก็ใช้อย่างนั้นแต่
ใช้อย่างนั้น
เปลี่ยนวัตถุประสงค์จากของที่ใช้สำหรับ อย่างหนึ่งมาเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างชัดเจน
อืม
จากหลอดยาก็กลายมาเป็นโคมไฟเลยอย่างที่เห็นเนี่ย
ค่ะ ทีนี้เราเอาตัวนี้มาต่อยอดเป็นโคมไฟ มันคงไม่ได้คิดได้ในเวลาอันแป๊บเดียวเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไอเดียอาจารย์
ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยกว่าจะตกผลึกเป็นสินค้าประเภทนี้นี่ ยากง่ายยังไงคะ
ผมเองก็ไม่รู้ว่ามีโรงงานผลิตของพวกนี้อยู่
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งลูกน้องซึ่งเคยทำงานในโรงงานเนี้ย
ค่ะ
เขาถือเข้ามาในบ้าน เมื่อ2 ปีที่แล้ว
ค่ะ
เกือบจะ3 ปีแล้ว
ถือเข้ามา
แล้วเนี่ยมันจะมีปากอย่างเงี้ยแล้วก็เป่า
ค่ะ
เป่าเวงปีปีเข้ามาผมก็ถามมันอะไร
เป่าอย่างเงี้ยเป่าเล่นอ๋อค่ะ
ใช่เป่าได้ครับเหมือนฟลุตเหมือนอะไรเนี่ยการ น่ะเป็นเสียงดนตรีชนิดหนึ่ง
อ๋อ
นะฮะเสร็จแล้ว ครั้งแรกที่เห็นเนี่ยผม
ค่ะ
จากเดิมก่อนหน้านะผมก็ค่อนข้างจะ crazy เรื่องแก้วมากเห็นเมื่อไหร่ก็จะซื้อ
อืม
ทั้งแจกันทั้งวัสดุที่ใช้สอยในที่สุด มัน มองแล้วนึกไม่ออกเหมือนกันใช่ไหมว่าจะมาทำอะไร
อ๋อ
ผมมองอยู่เป็นเดือนๆพอรู้ว่าเบื้องหลังเนี่ย
ต่อไปเลย ค่ะ
มันใช้พลังงานไปมากมาย
อ๋อ
ใช่ไหมครับจากการผลิต
สินค้าหนึ่งชิ้นแก้วหนึ่งอันนี่
เขาบอกเลยจากโรงงานสั่งมาจากเยอรมัน
ค่ะ
นะครับวัตถุดิบนะฮะมาเป็นแท่งยาวๆเนี่ยแล้วมาตัดเป็นชิ้นๆชิ้นแรกที่ตัดก็เป็นอย่างนี้
อืม อืม
ชิ้นสุดท้ายก็ เนี่ยครับ
แบบนี้ค่ะ หลังจากที่มองเดือนหนึ่งเกิดอะไรขึ้น
ในที่สุด ใช่ใช่ ทำไงที่จะเอามันมารวมกันเป็นก้อนแล้วขึ้นรูปให้ได้
ค่ะ
ครั้งแรกก็ใช้กาว รูดหมดเลย นะครับ
หลุดมา
ในที่สุดใช้เอ็นก็ควบคุมอะไรไม่ได้
เออมันมีเว้ามีโค้งมันจะมัดยังไงให้มันอยู่
ใช่ ด้วยความบังเอิญหรือไงไม่ทราบเมื่อเอาแก้วมารวมกันเนี่ย
ค่ะ
เขามีคออยู่เนี่ยลวดมัดอยู่อยู่
อืม ค่ะ
เมื่อรวมกันปรากฏว่าพอมันเกาะกัน2 ชั้น3 ชั้น4 ชั้นขึ้นรูปได้เลยตามนี้เลย
วันที่มันสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างอย่างที่เห็นนี่ต้องให้คุณผู้ชมดูนะ
ครับ
นี่คือโคมไฟประดิษฐ์จากหลอดแก้ว
มันเกิดจากความบังเอิญหลายขั้นตอนมาก
ค่ะ
ชนิดที่เรียกว่าเมื่อมันรวมกันแล้วมันอยู่กันได้ แล้วมาจัดเป็นรูปร่างก็ได้มาจัดเป็นลวดลายก็ได้
ค่ะ เปลี่ยนสลับสีก็ได้ค่ะ
แล้วบังคับทรงได้บ้าง
อืม
เช่นอาจจะอย่างตัวนี้ผมขออนุญาตยกให้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
มันค่อนข้างโค้งด้วยใช่ไหมฮะสังเกตดูใช่ไหม
ใช่โค้งเท่ากันด้วยนะเออ
มันเบ้นได้นิดหน่อย
ค่ะ
นะให้มากกว่านี้ก็เพิ่มชั้นก็ยิ่งโค้งใหญ่เลย
เพิ่มชั้นขึ้นไป
นะครับ เนี่ย
อันนี้มันหลัก จริงๆแล้วมันเหมือนหลักวิทยาศาสตร์หลักคณิตศาสตร์ในการต่อรูปร่างอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
คล้ายๆจิ๊กซอว์เหมือนกัน
คล้ายๆแบบนั้นใช่ไหมคะ
ครับถ้าถึงผลสุดท้ายที่เราจะเอามาให้คนยอมรับและเอาไปใช้เนี่ยหมายถึง
ค่ะ
เอาไปจำหน่ายเนี่ยมันจะต้อง
อืม
มีขั้นตอนเพิ่มอีกซึ่งเราไม่เคยเรียนมาเลย
อืม
เช่นวัสดุที่เกี่ยวข้องต้องมาตรฐานขนาดไหน
ค่ะ
สายไฟขั้วไฟหลอดไฟแล้วมันจะอยู่ได้อย่างไร
อืม อืม
แล้วประกอบมาแล้วเนี่ย เป็นทรงแล้วเนี่ยแล้วอะไรที่จะเป็นตัว
ตัวยึด
ตัวยึดหลอดไฟกับ
อืม หลอดแก้วนี้อืม
โคมที่ให้มันเข้ากัน
ค่ะ
แล้วต้องประหยัดแล้วต้อง ผมใช้คำว่าตรงไปตรงมาไม่ต้องซับซ้อนมากเห็นไหมครับว่าเรามีทั้งลวดทั้งอะไรเหมือนซี่จักรยานเนี่ยที่เห็นเนี่ย
อืม ค่ะ อา
แล้วบังเอิญ
อาบังเอิญอีกแล้ว
ลงที่คอขวดพอดีล็อกกันพอดี ใช้งานได้เลย
โอ้นี่ หลายบังเอิญมากเลยนะ
ใช่ครับใช่อันนี้
เออ
ผมไม่ได้เรียนแต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่การ
อืม
จัดดอกไม้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็การจัดสวน
อืม
มันใช้ได้หมดเลย
อือฮึสินค้าชิ้นแรกผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เกิดจากความบังเอิญของอาจารย์คืออะไร
น่าจะเป็นพวงมาลัย ถักจากลวดจากแก้วเนี่ยเป็นพวงมาลัยขึ้นมา
เป็นพวงมาลัยขึ้นมา
ครับ
วันนั้นดีใจไหมความรู้สึกตอนนั้นที่มันออกเป็นรูปเป็นร่างเป็นพวงมาลัย
โอ้ผมว่าผมตกใจมากว่า
ตกใจเออ
ว่า แล้วมันเป็นเกลียวส
ค่ะ
ไปรัลเอง
อืม
แก้วเขาจัดการตัวเขาเองด้วยซ้ำไปว่าเมื่อเอามารวมกันแล้วเขาจะบิดกันเองเขาจะรวมกันเองเขาจะเกาะกันเอง
ค่ะ
แก้ว
นั่นทำได้ทีนี้ต่อยอดจากสินค้าชิ้นนั้นผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นพวงมาลัยอันนั้นมาเป็นชิ้นใหญ่ ได้ยังไงเอ่ย
ชิ้นใหญ่เนี่ยมันต้อง ใช้ความกล้าหน่อย
ค่ะ
ว่า
กล้าที่จะทำ
คือคุณสมบัติของแก้วเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันบาง
ค่ะ
แล้วอยู่รวมกันแล้วเกิดแรงดึงสูงๆเนี่ยอาจจะแตกได้
อืม
นั่นคือความคิดแรกแต่พอรวมกันแล้วเขา
ค่ะ ก็อยู่ของเขาได้
ก็อยู่ได้นะโดยเฉพาะยิ่งเมื่อแขวนไปแล้วก็พ้นมือเด็กพ้นมือผู้คน
อื ม ค่ะ
ก็อยู่ไปอย่างนั้น
ก็อยู่ได้
แล้วแก้วก็ชั่วนาตาปีนะฮะ
คงทน เออ
ลักษณะของเขานี่ก็คือทนต่อสภาพแวดล้อมได้ด้วยเช่น แดดจัดฝนตก
ร้อนชื้น
แทบจะไม่มีผลเลย
ไม่มีผลต่ออ๋อ
แต่ถ้าที่ดูใน2ปีเนี่ยมีคราบของแคลเซียมเกาะบ้างลูกค้าก็ยังมี2แนวความคิดคือปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้น
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าทำไงจะให้มันสะอาดก็มีวิธีล้างง่ายๆซึ่งผมก็แนะนำได้ว่า อาจจะใช้วิกซอผสมน้ำอ่อนๆราดไปเลยเพื่อทำลายแคลเซียมตัวนี้
ราดไปเลย แคลเซียมออก
แล้วใสเหมือนเดิมนะครับ
อ๋ออ๋อตอนนั้นที่ตอนนี้สินค้าของอาจารย์จากจุดนั้นมาถึงณวันเนี้ยเรามีสินค้าที่ออกมาจำหน่ายให้กับ ในท้องตลาดมากน้อยแค่ไหนคะมีอะไรบ้างเอ่ย
ด้วยคุณสมบัติของแก้วพวกนี้แล้วพอถัก
อืม
ตัวเขาเป็นไปตาม แรงดึงของลวดประการหนึ่งเป็นไปตามรูปทรงของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รูปทรงออกมาอย่างที่เรียกว่าไม่มีหยุดเลย
อืม
<laughs> แต่ละชิ้นเนี่ยรูปร่างเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลย
อืม
อาจจะเรียกว่ายูนิคมีชิ้นเดียวในโลกก็ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเราดึงแรงมันก็จะ
เป็นอีกทรงหนึ่งโค้งไปเลยอืม
โค้งไปเลยก็มี ทั้งที่หลอดแก้วเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะมีโคมไฟ
ใช่ครับ
อย่างที่เห็น
ทุกไซส์
ทุกไซส์โคมไฟที่เห็นอย่างงี้นะคะแล้วก็ที่อาจารย์อันนี้หนักไหมคะอาจารย์
ครับ อันนี้ตกประมาณ 3.5 ถึง 4 กิโล
อา แม้แต่ว่ามันเวลามันสะท้อนแสงไฟสะท้อนผ่าน
รู้สึกเหมือนอะไรครับ
เหมือน
เหมือนคริสตัลไหม
แต่ว่ามันสะท้อนแล้วมันสวยอะค่ะออกมา
มันเกิดจากการเรียงตัวของแก้ว
อืม
แสงที่ผ่านที่น้องเห็นเนี่ยครับเกิดจากลำแสงที่
ค่ะ
วิ่งเข้ามาที่ปากขวดก่อน
อืม
แล้วมาที่คอขวด
ค่ะ
มาสุดท้ายที่ ท้ายขวด
ท้ายขวด
เห็นไหมว่าแสงผ่านอะไรมาบ้าง
อืม
ทำให้เราดูแล้วแสงลึก
ค่ะ
พอแสงลึกก็เกิดความรู้สึกเหมือนคริสตัลขึ้นมานั่นเอง
คริสตัลขึ้นมาอ๋อนี่เป็นหลักนี่เองนะคะ
ที่การจัดเรียงของมัน
ค่ะทีนี้อย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือ
อันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะนำเสนอให้ผู้คนทั่วไปเห็นว่า ตัวเขาเองเนี่ย เมื่อเอามารวมกันมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นการ
เอออันนี้สวยสวย
ถักลูกบอลกลมนะฮะลูกบอลผมก็ใช้คำว่าลูกบอลแก้วแล้วกัน
ค่ะ
นะครับสวยมาก
เอาไว้ประดับตกแต่ง
เป็นสำหรับออกแบบตกแต่งถูกต้องแล้วก็
อา
ถ้าลูกค้าถามก็จะเป็นบอกว่าเป็นโมบายก็ได้นะครับ
เป็นโมบาย
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ
ค่ะค่อนข้างแน่นทีเดียวนะอืม
ค่อนข้างแข็งแรงนะ ขั้นตอนทำก็
ยากไหมคะ
ทดลองมาหลายอย่างกว่าจะทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าไม่หักง่ายไม่แตกง่ายครับ
ค่ะ อืมอืมอืมแต่สิ่งที่ดิฉันเห็นนี่คือของตกแต่งโมบายแต่สิ่งที่เห็นอยู่นี่ค่อนข้างแปลกประหลาดใจแล้วก็ทึ่งมากคือข้างๆอาจารย์
อ๋อครับ
นี่คือ กระถางจากหลอดแก้วอาจารย์ขามัดอยู่ทรงเป็นกลมๆแล้วใส่ต้นไม้อย่างนี้ได้ยังไง
อันนี้เป็นแก้วชนิดที่ไม่มีคอ
อืม
นั่นคือแก้วที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการผลิต
แบบนี้เหรอคะ ค่ะ
เครื่องเขาจับไม่อยู่แล้ว
อ่า
เราอาจจะมองทำได้อีกสักขวดนะเล็กๆเครื่องจับไม่ได้แล้ว
อืมอืม จับไม่ได้มันต้องมีตัวจับอยู่ใช่ไหมถึงจะขึ้นรูปอืม
ใช่ครับ เขาก็เหวี่ยงทิ้งออกจากสายการผลิตเลย
ค่ะ อืม
จะยาวสั้นไม่ต่างกันเป็น
ต่างกันนิดหน่อยค่ะ
ไม่มีคอก็ใช้ลวดไม่ได้
อืมแล้วเราทำไงเอ่ย
เดิมก็ต้องทิ้งไป
ค่ะ
ทิ้งตามที่โรงงานก็ทิ้งมาเหมือนกัน
นั่งคิดอีกไหม
แต่ความเสียดาย <laughs> ความเสียดายทำไงดี
<laughs> อืม
ลองใช้กาวดู
อ่ะลองดู
แล้วกาวก็คือ ชนิดเดียวก็คือกาวกระจกใช้กาวที่ใช้ในกับตู้ปลา
ค่ะ
ก็อยู่ดีนะครับ
ก็อยู่ได้อาแล้วขึ้นรูปยังไงคะอาจารย์กระถางที่เห็น
อย่างอันนี้ใช้ถัง
อืม
มาคว่ำลงแล้วก็เอาแก้วเนี่ย
ขึ้นทีละอันทีละอัน
เรียง
อา
แล้วแตะด้วยกาวไล่มาเรื่อยทีละชั้นทีละชั้น
ค่ะ เสร็จ
แป๊บเดียวเสร็จแล้วกาวชนิดนี้
เป็นกระถางต้นไม้เก๋ๆเลยอืม
ทนสภาพอากาศเหมือนกับแก้วเหมือนกัน
ค่ะ
เห็นไหมครับทนชื้น
ทั้งแรงอัดทั้งสภาพอากาศทั้งทนชื้นได้หมดอืม
ทนร้อน ซึ่งวางในสวนได้
ค่ะ
นะครับเนี่ยตัวนี้ก็เลยเกิด
เป็นกระถางต้นไม้
พอใช้กาวได้เท่านั้นแหละไอเดียก็จะมาไม่หยุดเหมือนกันใช่ไหมครับ
มาไม่หยุดไหลมาเลยนะไอเดียอาออกมาเป็นอะไรต่อคะ
จะเป็น centerpiece อย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่าจะทำก็คือทำหอไอเฟลก็ได้
อ๋อ
ทำศาลพระภูมิยังได้เลย <laughs> ครับ
ยังได้เลย เราจะได้เห็นไหมคะอาจารย์
ทำตู้ไปรษณีย์ได้
อา
ขอเวลาอีกสักพัก
ตอนนี้ใครสนใจอยากเข้าไปดูข้อมูลอาจารย์หรือสินค้าอาจารย์หรือเว็บไซต์อาจารย์ได้ที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ครับผมครับ ผมทำเป็นแฟนเพจอยู่ใน Facebook ของในนามของบูรยาถากรนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ บูรยาพิมพ์คำว่าบูรยาหาเจอแน่นอนวรรค
ถากร แล้วก็วรรคใช่ครับวรรคถากร
ถากร อาจารย์ขานอกจากในโซเชียลมีเดีย Facebook อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปมีหน้าร้านให้คุณผู้ชมไปสามารถสัมผัสของจริงได้หรือเปล่าคะ
เรา เรียกว่าทดลองเปิดหน้าร้านดู
ค่ะ
เพื่อจะดู การตอบรับของลูกค้า
อืม ที่ไหนเอ่ย
เช่นเดียวกันผมเซอร์ไพรส์มาก
ค่ะ
ลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติที่มาที่เอเชียทิก
อ่า
เจริญกรุงซอย 72 เนี่ย
ค่ะ
ชาวต่างชาติเขา ทึ่งมาก
ค่ะ
ไม่แพ้คนไทยเราเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็ ออกอุทานกัน เป็นหลายภาษาเลยผมอยู่ตรงนั้น
Amazing
ก็รู้สึกว่า
<chuckles>
เรียกว่าตกใจเหมือนกันแล้วก็ขำๆดี
ค่ะ เปิดมานานยังคะหน้าร้านนี่
6 เดือนได้แล้วครับครับ
6 เดือนแล้วเสียงตอบรับดีมาก
ดีดีมากครับ
เรามีสินค้าให้เห็นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นี่เลย
ครับ ให้เขาสัมผัสได้เลย
อ๋อ ค่ะเนาะใครไปแวะไปได้อาจารย์เปิดปิดกี่โมงคะที่นู่น
ใช่ครับใช่ครับ ก็เอเชียทิกก็เป็นไนท์พลาซ่าก็ประมาณ5
ค่ะ
โมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืน
อืม
ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้เลยค่ะเผื่อโทรถาม
อ๋อได้ครับได้ครับ ผมขออนุญาตบอกเบอร์โทรก็คือ 081 551 2580ครับ
ค่ะต้องขอบคุณอาจารย์มากที่ร่วมพูดคุยกับเราแต่ก่อนอาจารย์ไปค่ะอาจารย์มอบไว้3รางวัลให้กับ
ใช่ครับใช่ครับ
แฟนรายการคุยกันวันเสาร์ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะนี่คือชิ้นแรกนะคะสีม่วงแล้วก็ชิ้นนี้และอีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นสีเขียวเห็นไหมคะเอาไปประดับตกแต่งบ้านได้เลยนะคะ
ครับ
พิมพ์คำว่าหลอดแก้วแล้วกันค่ะส่งเข้ามาที่ 4221980 ค่ะหรือว่าอีเมลนะคะ saturdaytalk@hotmail.com นะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะจะรอดู
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณไว้เลย
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะจะรอดูสินค้าชิ้นใหญ่ๆที่เป็น centerpiece
ครับ
นะคะเส
ผมทำแน่
ร็จเมื่อไหร่แล้วต้องมาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมดู
ได้ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับช่วงหน้าช่วง Book Club นะคะจะเป็นหนังสือเล่มไหนสนุกแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามชมค่ะ ร่วมสนุกกับทางรายการเพื่อลุ้นรับของที่ระลึกจากบุรยาเพียงพิมพ์คำว่าหลอดแก้วส่งมาที่ saturdaytalk@hotmail.com หรือส่ง SMS มาที่ 4221980 รีบๆส่งกันเข้ามานะคะของประดับจากหลอดแก้วเก๋ๆมีรออยู่3รางวัลค่ะ